วันนี้ใครที่สั่งของไว้แล้วไม่อยู่บ้านไม่มีเวลารับของไม่ต้องกังวลอีกต่อไปนะคะเรื่องดีที่หมอชิตมีข่าวดีสำหรับนักช็อปกับ iBox ตู้ไปรษณีย์อัจฉริยะค่ะความพิเศษของตู้ iBox คือสะดวกทั้งผู้ส่งและผู้รับตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนยุคดิจิทัลได้เป็นอย่างดีเพียงแค่ผู้ส่งจ่าหน้าชื่อนามสกุลผู้รับเบอร์โทรศัพท์ชื่อตู้ iBox ปลายทางรหัสไปรษณีย์ตู้ส่งทั้งแบบ EMS ลงทะเบียนพัสดุและบริการรับรองส่วนผู้รับก็ง่ายมากค่ะเมื่อสิ่งของเข้าไปในตู้ iBox จะมี เอส เอ็ม เอส แจ้งรหัสมาจากนั้นไปที่ตู้ iBox นะคะเสียบบัตรประชาชนกดรหัส โอ ที พี จาก เอส เอ็ม เอส เปิดรับสิ่งของได้ทันทีค่ะผู้รับสามารถมารับสิ่งของได้ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะหากเกินกำหนดสิ่งของจะถูกนำกลับมารอจ่ายณที่ทำการไปรษณีย์ปลายทางค่ะและนี่คืออีกหนึ่งเรื่องดีๆในเรื่องดีที่หมอชิตค่ะ